สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่งาน Open House 2025 นะคะ ปีนี้นะคะม.รังสิตนะคะจัด Open House ด้วยกันถึง 4 วันเต็มๆเลยนะคะ คือในวันที่ 6 ถึง 9 พฤศจิกายนนั่นเองค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศภายในงานวันแรกค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตึก 4 อาคารวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ
ไปดูกิจกรรมภายในงานกันเลยนะคะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วิทยาลัยเภสัชศาสตร์นะคะ
กิจกรรมจะมีอะไรบ้างไปดูกันได้เลยค่ะ
การันตีชูการันตี เลิศเลิศเลยล่ะเลิศเลยล่ะ
ค่ะ อยากสอบถามพี่ค่ะว่าคณะเภสัชมีกิจกรรมอะไรให้น้องๆทำบ้างคะ
คณะเภสัชนะคะก็จะมีเปิดหนังสือดูข้อมูลยาค่ะ มีสกัดพืชนะคะ แล้วก็มีการวิเคราะห์หาปริมาณสารในยาค่ะ มีการตอกยาด้วยนะคะ แล้วก็มีการผสมยาด้วยค่ะวันนี้
ค่ะ อยากจะสอบถามว่ากิจกรรมของฐานนี้เป็นยังไงเหรอคะ
ค่ะกิจกรรมของฐานนี้นะคะ ของเราก็จะเป็นเครื่องตอกยานะคะ โดยเราจะสาธิตวิธีตอกยาเม็ดให้น้องๆดูนะคะ วิธีการทำก็คือ เดี๋ยวเราจะ หมุนตอกนะคะเพื่อที่จะ มันก็จะออกมาเป็นยาเม็ดค่ะ ประมาณนี้ ก็เราจะมี
ด้านนี้
อัดเม็ดอร่อยอร่อยให้น้องๆด้วยนะคะนี่ก็คือเป็นที่เราทำเองค่ะ ใช่ค่ะ ให้ไปชิมเลย
อันนี้เป็นรสกาแฟนะคะ
มาชิมกันเยอะๆนะคะอันนี้รสกาแฟ อันนี้โอวัลติน
แล้วด้านนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้เราก็จะโชว์เกี่ยวกับยาที่คณะเภสัชได้ผลิตนะคะ โดยที่ของเราจะมียาหลากหลายประเภทเลยทั้ง ยาฉีดนะคะ แล้วก็ แล้วก็ยาเม็ดเคลือบค่ะ
ค่ะ วันนี้คณะเภสัชมีอะไรมาขายบ้างล่ะคะ
ค่ะ ทางด้านนี้ก็จะมีเป็นชาไทยนะคะ แล้วก็ไส้กรอกทอดนาโชค่ะ แล้วก็ขนมหวาน ด้านหลังก็จะเป็นพวกบูธเกมต่างๆ แล้วก็มีบูธที่ให้ความรู้ด้วยค่ะ
ค่ะ อยากให้พี่ๆฝากเชิญชวนเด็ก 69 มาสมัครเรียนคณะเภสัชอะค่ะ
ก็ฝากน้องๆ 69 ที่สนใจทุกคนนะคะ ก็มาสมัครเรียนคณะเภสัชกันได้ค่ะ
และนี่นะคะก็จะเป็นภาพบรรยากาศภายในงานและกิจกรรมของวิทยาลัยเภสัชศาสตร์ค่ะ
งาน Open House ของเรานะคะ ยังเหลืออีก 3 วันด้วยกันนะคะ ถ้าทุกคนอยากสัมผัสประสบการณ์แบบนี้นะคะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ
'Cause you never know how things will turn out one day. I'm ready to shine again every day. I'm ready to see your beautiful smile and smile again. And if you wanna dance with me endlessly, then let's see how this journey will turn out to be. You may think I'm just an optimist, but I feel that life is for us to live. Sometimes a cliche is just what we need for us to live our lives in harmony. But that doesn't mean that pain doesn't exist. It's what you focus on that makes it all disappear. I'm ready to shine again every day.